傭兵になった理由？目標を見つけるため。それだけよ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ iNot Game Guide ใน Snowbreak Containment Zone นะครับ กับ Mercury Name นะครับ จัดกันมาอีกคนนะครับ กับ DPS ที่ผมมองว่ายังเป็น meta อยู่นะฮะ เล่นง่าย skill เข้าใจง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน damage แรงนะครับ เล่นมันนะครับ กับน้องแคทย่านะ มันง่ายยังไง damage แรงยังไง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับน้องกันครับ
嵐を
มาดูกันที่อาวุธกันก่อนนะครับแคทย่านี่คืออาวุธที่เขาเรียกว่า
巻き起こしてやろう。
crossbow หรือภาษาไทยเรียกว่าหน้าไม้นะครับ
ウォーミングアップの時間だ。
กดเล็งได้ตามปกติครับ ยิงทีละนัดอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือกระสุน normal shot นะครับ
その勇気は褒めてあげる。
ไม่ต้อง reload โอ้สุดจัด ยิงได้อย่างต่อเนื่องชิวๆไปนะครับ ถ้าเกิดกดปุ่ม reload นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนประเภทกระสุนครับ จะเป็นกระสุน Special Shot นะครับทำ damage AOE ครับ ในระยะประมาณหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าก็กว้างไม่ใช่เล่นนะ เก็บมอนหมู่ได้ดีนะครับนะ fire rate จะต่ำกว่า normal shot นิดนึง สังเกตดูฮะ อันนี้ damage หมู่เลยนะครับ โดนกันเป็นยวง เราเปลี่ยน normal shot เดี๋ยวดู
焦らないで。
fire rate ของเขาครับ
すぐに終わる。
จะทีกว่านะ อันนี้ normal shot นะครับ skill นะครับ normal skill นะครับ ถ้ากด normal skill ปุ๊บ จะเป็นการตั้งป้อมครับ เธอจะอยู่นิ่งครับ แล้ว fire rate จะสูงขึ้น
その勇気は褒めてあげる。
สามารถใช้กับกระสุน special shot แบบ AOE ได้ด้วย
ウォーミングアップの時間だ。
พอรี cooldown ปุ๊บ ตั้งป้อมครับ
残念。
แล้วยิง
図星のようね。
fire rate จะสูงขึ้นครับ damage จะแรงขึ้นด้วย อย่างนี้เลย แล้วกระสุนนะครับ ทุกนัดของคัทย่ามีโอกาสติด CC น้ำแข็ง กด dodge นะครับ เป็นการถอน ผมตั้งป้อมอีกทีหนึ่งนี่ครับ ดู fire rate ของเขา
起こしてやろう。
normal skill นะครับจำเป็นจะต้องใช้หลอดพลังงานสีฟ้านะครับ ที่อยู่บน HP เราด้วยนะครับ ถ้าเรากดตั้งป้อมยิงอย่างนี้ครับก็จะเห็นว่า
そんなに地獄を見たいの？その勇気は褒めてあげる。
หลอดสีฟ้านั้นจะลดลง แต่ว่าก็เรียกว่ายิงได้จำนวนเยอะมากนะครับ นี่นะฮะการโจมตีปกตินะครับ ก็จะมีส่วนในการเพิ่มหลอด S Energy สีฟ้านี้ขึ้นมานะครับอย่างที่เห็นนะฮะ นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ Support Skill กันบ้างนะครับ
お姉さんに任せて。
Support Skill ของ แคทย่านะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ
気をつけてね、可愛い子ちゃん。
ยิง damage น้ำแข็งออกไปครับ เราก็จะมีโอกาสในการติด CC น้ำแข็งนะครับทำให้มอน
問題ない。行こう。
โดนแช่แข็งนะครับ หยุดนิ่งไปนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น skill support ของแคทย่าครับ skill ulti ของน้องแคทย่านะครับ จะเป็นการทำ damage AOE นะครับ ด้วยศรน้ำแข็งที่หล่นจากฟากฟ้านะฮะ นะอันนี้ จะมีโอกาสติด CC น้ำแข็งด้วยนะครับ วิธีการเล็งก็คือตัวเป้านะครับ เอาเป้าไป mark นะครับ จุดแบบที่มอนอยู่หน่อยนะครับ แต่จริงๆเกมก็ค่อนข้างจะช่วยในการเล็ง skill ตัวนี้อยู่นะครับ นะกดปุ๊บ
舞う疾風。
เธอก็จะตั้งป้อมขึ้นยิงทางท้องฟ้าครับ
さあ、嵐が来るよ。
แล้วก็จะเห็นศรน้ำแข็งพุ่งลงมาครับเนี่ยนะครับ แล้วมอนก็มีโอกาสติด CC ด้วย จากน้ำแข็งนะครับ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ใช้กับบอสก็ได้ด้วยนะครับ แถม วงนะครับ ถ้าเป็นบอสนะครับ วงน้ำแข็งที่เห็นนะครับ จะเคลื่อนที่เข้าหาบอสด้วยเวลาบอสเคลื่อนที่ไปมานะ นี่นะครับ ก็เป็น ulti ของแคทยาครับ สำหรับแนวทางในการเล่นนะครับ ก็ อยู่ที่ว่าอยากยิงเป้าหมายเดียวนะครับก็ใช้กระสุน
逃げなさい。
normal shot ครับตั้งป้อมยิง อยากเก็บมอนหมู่ก็เปลี่ยนเป็นกระสุน special shot นะครับ แล้วก็ตั้งป้อมแล้วก็ยิง damage AOE ก็จะค่อนข้างกว้างพอสมควรเหมือนกันนะฮะนะ
その勇気は褒めてあげる。
ซึ่งถ้าเราเจอกับเป้าหมายเดียวอย่างบอสนะครับนะหรือว่าเป็นตัวมอนแบบ ที่แบบใหญ่หน่อยนะครับ ไม่ใช่พวกกีกีเนี่ย เราก็จะใช้กระสุนยิงเป้าหมายเดียวอย่างนี้นะครับ เราก็ไปตั้งป้อมก็ได้ อย่างนี้มีแท่นนะเราจะทำลายแท่นกระแทกก่อนอย่างนี้นะฮะ
ウォーミング残念。図星のようね。
เราก็ยิง เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนกระสุนครับ cooldown เสร็จแล้วก็ยิง damage AOE เก็บมอนกีกีไป นะฮะ อัดอย่างนี้ก็ได้
その勇気は褒めてあげる。
เราจะเล่นมอนใหญ่นะครับ ก็เปลี่ยนกระสุน
焦らないで。さあ、
ก็อัดอย่างนี้ครับถ้าเป็นบอสก็ยิงอย่างนี้ฮะ
逃げなさい。
ก็จะได้ damage รุนแรงหน่อยเพราะว่า
これで終わり？
fire rate ถือว่าค่อนข้างสูง
目標達成。
ประมาณนี้นะ แนวทางการเล่น
ビューンってね。
ก็เน้นตั้งป้อมแล้วก็ยิง S Energy หมดก็เก็บ S Energy ครับผม
面倒ね。他
มาดูรายละเอียด skill กับการอัพ Tiotropic กันนิดนึงนะฮะ Normal skill นะครับ cooldown 3 วิ พลังงานใช้0 <laughs> เร็วจัด นะ ก็คือเขาเรียกไอ้ท่าตั้งป้อมนะฮะว่า Guidance Tree Form นะฮะนะอันนี้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าตอนที่อยู่ใน Guidance Tree Form เนี่ย ตัวแคทยาจะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะมีพลังต้านทานทุก damage ทุกธาตุอยู่ที่ 15%นะครับ นะแล้วก็การกด Dodge นะครับเป็นการยกเลิกนะครับ ตัวป้อมนะครับ Guidance Tree Form นี่นะฮะแล้วก็ อย่างที่บอกว่าการยิงด้วย normal skill นะครับ จะไม่มีส่วนในการเพิ่ม S energy แต่จะลดด้วยซ้ำนะฮะก็คือ normal firing จะลด 0.5 นะครับ ส่วน special firing ที่ยิงแล้วได้ damage AOE เนี่ยจะลด 1.5 นะครับ แล้วก็ เขาจะบอกว่าตัว rate of fire มันสูงขึ้นนะครับ แต่ว่า final damage มันจะลดลงนะครับ นะแต่ว่า ตัวอัตรา fire rate นะครับของกระสุนปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 8 นัดต่อวิ นะครับ ส่วน กระสุน special นะครับนะที่เป็น damage AOE เนี่ยจะอยู่ที่ 2.86 นัด นะครับต่อวินาทีนะครับ นะ แล้วก็กด skill ซ้ำก็เป็นการยกเลิกนะครับ ยกเลิก skill นะ แต่ว่า ตรงเนี้ยถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่ามันจะตัว damage มันจะ decrease ลงนะครับ ในการยิงตั้งป้อมเนี่ย 50% 80%เนี่ย normal skill 80 50% special shot เนี่ย 80% นะครับ ยิงโดนสิ่งปลูกสร้างสิ่งของเนี่ย damage ลดลง 50% นะครับ นะ แล้วก็ U Energy ลดลงนะครับ อัตราการเพิ่มของหลอด ulti เนี่ยลดลง 25% นะ เห็นว่าลดลดลดแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีส่วนที่มันก็กลับมาเพิ่มอยู่ดีอะนะ <laughs> นะมาดูที่topic ของ normal skill กันดีกว่านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าเกิด ยกเลิกนะครับ ตัวการตั้งป้อมยิงนะครับ ด้วยการ dodge นะครับ ค่าพลังโจมตีของแคทยาจะเพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 8 วินะครับ เสร็จแล้วก็ ไอ้เจ้า cooldown ตัว skill ตัวเนี้ยมันก็จะ reset ทันทีนะครับ นะคือไวขึ้นแล้วก็ในระหว่างที่ น่าจะเป็นช่วงของการเก็บ stack นะครับ ตัว S Energy หลอดสีฟ้านะ damage มันจะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ ถ้าใส่อาวุธประเภทน้ำแข็งนะครับ นะ แล้วไม่ได้อยู่ในโหมดตั้งป้อมยิงนะ ผมเรียกกันแล้วกัน นะครับ ทุกครั้งที่ยิงโดนนะครับ จะ เพิ่มนะครับ S Energy 2 หน่วย นะครับ จากปกติ 1 หน่วย นี่ นะ ชาร์จเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ skill passive นะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าทำ damage AOE นะ ยิงกระสุนน้ำแข็งเอาไว้เป็นวงกว้างตุ้มนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มอนจะติดแช่แข็งนะครับ อยู่นาน 3 วิ อัปเกรดตัวฝั่งซ้ายนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้า skill ตัวเนี้ยมันใช้ในสถานะ ไร้การควบคุมนะครับ ซึ่งจะเป็นการยกเลิกสถานะนี้ อันนี้จริงๆผมก็ไม่เข้าใจนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่า อัพสุดได้ก็อัพสุดประมาณนี้นะครับ ฝั่งขวาดีกว่านะครับ ตัวรัศมีการระเบิดนะครับของ ตัว Support Skill ตัวนี้จะกว้างขึ้น 50% นะอันนี้ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะครับ skill ulti นะครับ cooldown 50 วินะใช้พลังงานอยู่ที่ 60 นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ย skill ที่เป็น ulti จริงๆมันมี 3 บรรทัด <laughs> อะไรข้างล่างคืออะไรนะครับ ข้างล่างคือเป็น passive skill ที่ติดตัว น้องแคทย่ามานะครับ เขาไม่เอาไปอธิบายใน normal skill เข้าใจว่าตรง normal skill นะ ตัวอักษรมันเยอะละ <laughs> ก็เลยมาฝากแปะไว้ที่ ulti ว่าจริงๆ ulti มี3บรรทัดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่ายิงกระสุน Skillful Barrage นะครับนะคือที่มันเป็นลูกศรน้ำแข็งที่ผมบอกนะ แล้วก็ ลงมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดนะ frost damage นะครับ นะก็คือเป็น damage น้ำแข็งนะครับ 0.4 วินะครับ เป็นเวลา 10 วินะครับนะ เอาเรื่อง Theotropic ก่อนนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนะครับ ตัว damage cooldown นะครับ เจ้าตัว Skillful Barrage เนี่ยนะครับ cooldown เนี่ยมันจะลดลง 0.2 วินะครับ แล้วก็ วง AOE เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 50%ก็คือรัศมีการทำลายล้างกว้างขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับนะ ถ้ายิงนะครับ นะถ้ายิงเจ้ากระสุนตัวเนี้ยนะครับ จะลดนะฮะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของมอนเนี่ย 10%เป็นเวลา 3 วิ แล้วถ้าเกิดมอนเนี่ยโดนนะครับไอ้เจ้ากระสุนน้ำแข็งเนี่ย 10 ครั้งนะครับ จะติดแช่แข็งนะครับ อยู่อีกนานอีก 3 วิด้วยโอ้นี่เป็นไงนะฮะ skill passive นะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าอาวุธของเธออยู่ในโหมด normal นะครับ โหมด normal ก็คือกระสุนยิงทีละนัดนะครับ นะแต่ละช็อตเนี่ยจะเพิ่มนะครับ aptitude effect นะคืออะไรนะเขาบอกว่าทุกช็อตน่าจะยิงนะฮะ damage จะเพิ่มขึ้น นะ35%ของ attack บวกอีก 200 แล้วเป็น damage น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มนะครับ ค่าพลังโจมตีอีก 7%ทุกๆ 100 alignment index ด้วยเดี๋ยวไปดูกัน alignment index คืออะไรนะฮะ นะ damage deal by aptitude effect นะครับ ที่จะยิงใส่เป้าหมายนะฮะติดแช่แข็งเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 100% อย่างที่บอกนะ เมื่อกี้ที่บอกว่า <laughs> ไอ damage ตรงนู้นมันลดลงอะแต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยมันก็เพิ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอาวุธนะครับอยู่ในโหมด Special นะครับ ก็คือยิง damage AOE นะฮะ ก็คือว่าไอตัวอัตราการติด Absolute Effect นะครับ จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับ นะ ก็คือไอ้เจ้า Effect ตัวที่บอกเพิ่ม damage พวกนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า แต่ว่า Final Damage นะครับที่เกิดขึ้นจะลดลง 50% นะ เพราะว่ามันโดนมอนหมู่นะครับ นะ ไปตรงไหนกันดี มาที่ Passive Skill ก่อนละกันอันนี้ผมอธิบายง่ายๆเลยนะฮะนะอุ๊ย โทษนะฮะ อธิบายง่ายๆเลยนะฮะ ก็คือ ตัว Passive Skill เนี่ย ของน้องคือถ้ายิงนะครับ ยิงกระสุนปกตินะครับ เขาจะเรียกติด Star Freeze ก็คือถ้าสังเกตในภาพนะครับ จะเห็นว่ามอนเนี่ยเวลาโดนยิงจะมี รูปเกล็ดหิมะนะครับ แล้ว stack มันค่อยๆสะสมนะครับ อันนี้คือ Star Freeze นะครับ ยิงกระสุนปกติทีละ1 stack นะครับ มีโอกาสติดและมีโอกาสไม่ติดนะครับ ถ้าครบ 10 stack ก็คือไอ้เจ้า รูปเกล็ดหิมะเต็มก็จะติดแช่แข็ง นะครับ ส่วนถ้าเกิดยิงกระสุนเป็นกระสุน AOE นะครับ Special Shot เนี่ยจะติดทีละ2 Star Freeze นะครับนะ ซึ่ง มันก็จะสะสมนะครับ 10 ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะติด Frozen นาน 2 วินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือ skill Passive นะ Alignment Index คืออะไรนะครับ ก็คือดัชนีความสัมพันธ์ตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้บอกว่าเพิ่มทุก 100เนาะ อันนี้อัดไป 300 นะครับ แล้วไอ้เจ้านี่มันเพิ่มได้ยังไง ไอ้ดัชนีความสัมพันธ์นะ มันเพิ่มมาจาก Chaotropic ที่อัพนั่นเองนะครับ นะ ถ้าเรากดดูรายละเอียดนะครับนะก็จะเห็นว่าบางเนี่ย บาง stage บาง step นะครับ มันจะเพิ่มดัชนีความสัมพันธ์เนี่ย 55 นะครับ10นะ15นะครับ5รวมๆก็ จะ100ละ นะนะฮะ ตรงนี้ก็คือ เป็นการช่วยนะเพิ่มอะไรไม่เน็กไปในตัวนะครับทีนี้มาอัพอะไรดีนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราจะเล่นแคทย่าเป็นDPS นะครับ ก็คงไม่พ้นนะครับ normal skill กับ ulti จัดไปเลยนะครับนะจัดไปเลยคือถ้าเอา 3 อย่างแรกนะ ผมแนะนำมาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เพิ่ม damage เวลาที่ว่า ลดจาก เขาเรียกหยุดจากการตั้งป้อมฮะแล้วก็มาต่อที่ ulti ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่ม AOE area นะครับ อีก 50% นะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ ทำให้มอนติด CC เพิ่มขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ตามต่อนี่เลยฮะ ฝั่งขวาของ normal skill นะครับ อันนี้จะได้เก็บ stack S energy เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว passive ก็มาเอาฝั่งขวาก่อนนะครับ ที่ ขยาย damage area 50% นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายที่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะ อันนี้ก็อัพได้ก็จัดไปนะครับ นะอันนี้ก็คือในส่วนของ skill ละ Chaotropic นะฮะ มาดูที่ Manifest กันบ้างนะครับ step ที่ 1 เลยนี่นะฮะ ก็คือผมเรียกโหมดตั้งป้อมแล้วกันนะ ถ้าอยู่ในโหมดตั้งป้อมนะครับแคทย่าเนี่ย ทุกช็อตที่ยิงออกไปนะครับ จะติด Soul Leader Effect นะครับมันคืออะไรนะเขาบอกว่ามันจะเป็น stack ที่จะเพิ่มอัตราการยิงนะครับ Rate of Fire นะครับ 1%นะครับ มันเก็บ stack ได้สูงสุด 25 stack นั่นก็คือ อัตรา fire rate จะเพิ่มขึ้น 25%นะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ยิงนะครับ ถ้าไม่ยิง ไอ้เจ้า stack ตัวนี้จะลดวินาทีละ 5 stack นะครับ ก็คือ 5 วิก็คือหมดเลยนะ และถ้าเกิดโดน damage นะครับ ระหว่างที่ตั้งป้อมโดน damage อัดเข้าไปป้งเนี่ยครับ ก็คือไอ้เจ้า stack ตัวนี้จะลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่า ผลของเอฟเฟกตัวเนี้ย จะโดนได้แค่ครั้งละ 1 ครั้งในอะไร 0.5 วิต่อครั้งอะนะครับนะ แต่จริงๆคือมันก็สั้นมากนะฮะนะ แล้วเขาบอกว่าการที่ยกเลิกโหมดตั้งป้อมนะครับ จะไม่มีผลในการ reset stack นะครับ มันยังมีโอกาสสะสมได้นะครับเออนะฮะ นั่นนี้ก็คือพูดง่ายเพิ่ม fire rate นั่นเองนะครับ ไป Manifest Step 2นะฮะก็คือเขาบอกว่า แคทย่าเนี่ยเวลาตั้งป้อมยิงเนี่ย ของที่เป็นประเภทสิ่งของนะครับนะจะเพิ่ม damage 30%นะครับ เสร็จแล้วก็สามารถเก็บ S Energy ได้อีก 0.8 หน่วยนะ ซึ่งปกติแล้วคือการไปยิงสิ่งปลูกสร้างเอ้ยไม่ใช่สิ่งของในฉากนะครับ มันจะไม่ได้ S Energy นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยของแคทย่าเนี่ยสามารถเก็บได้ด้วยนะฮะ จะเป็นพวกถังระเบิด สิ่งกำบังลังกระดาษลังไม้อะไรก็ว่าไปนะฮะ เสร็จแล้ว step ที่ 3 นะครับ stamina ที่ใช้ในการยกเลิกนะครับ คือกด dodge นะครับ เพื่อยกเลิกโหมดตั้งป้อมเนี่ยจะลดลงถึง 40 นะใช้แค่ 40 หน่วยนะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าตัว Soul Leader Stack เนี่ยจะไม่ลดลงไปเวลา 5 วินะครับ ถ้าเรากด Tactical Dodge นะครับ นั่นหมายถึงว่า cooldown skill 1อ่ะมันแค่ 3 วิเนาะ เพราะนั้นคือถ้ามันรี cooldown ปุ๊บ แล้วเรากด ตั้งป้อมต่อเข้าไปอีกทีหนึ่งเลยเนี่ยครับ stack ของเจ้าตัว fire rate จาก step แรกอ่ะ มันจะยังอยู่ นะฮะ step ที่ 4 นะครับ ไปเพิ่มเลเวลนะครับ อีก1เลเวลให้กับ normal skill นะครับ นั่นก็คือไอ้เจ้าตัว final damage นะครับ ที่เขาเขียนอธิบายว่าไอ้โหมด normal shot เนี่ย ที่ damage มันจะลดลงเนี่ย มันจะลดลง <laughs> เขาเขียนอธิบายแปลกนะ เอางี้แล้วกันมันลดน้อยลงครึ่งหนึ่งจากที่มันกำหนดนะจบ คือ damage มันแรงขึ้นนั่นเองประมาณนั้นนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายนะครับ step ที่ 5 นะผมยังไม่ได้ทำนะ เพิ่ม Ailment Index ไปอีก 165ก็คือเมื่อกี้ที่เราเห็นนะว่ามี skill ที่มันอ้างนะครับ Passive Skill ที่มันอ้าง Ailment Index เนี่ย นั่นหมายถึงว่า พอ step ที่ 5 เนี่ย Ailment Index จะเพิ่มอีก 165 หน่วยนะครับ ซึ่งก็จะ damage แรงขึ้นอีกเยอะมากเลยนะอ่ะ สำหรับทีมนะครับกับแคทย่านะฮะก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าจุดอ่อนของแคทย่าเลยนะครับที่สำคัญเลยนะคือ เธออยู่กับที่นะครับ นั่นคือ โหมดตั้งป้อมนะครับ เพิ่ม fire rate นะครับ damage แรงก็จริงนะครับ แต่ว่า <laughs> เราก็จะกลายเป็นเป้านิ่งนะครับ เพราะนั้นคือ ถ้าถามว่า healer ที่ค่อนข้างเหมาะนะครับนะ อันแน่ๆคือเอชเชลนะครับ ใช้ได้ชัวร์ๆเพราะว่า วง heal ของเอชเชลนะครับ มันจะเคลื่อนที่ตามตัวละครนะครับนะ ถ้าไม่ใช่เอชเชลนะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเหมาะนะกับ แคทย่าเลยนะคือยาโอะนะครับ4ดาวนะครับ นะซึ่ง เนื่องจากแคทย่านะครับ damage จะเกิดจากการที่เธออยู่กับที่นะครับ นะถ้าเทียบกับ DPS อย่าง Wednesday Infinite Sight นะครับ อันนั้นอะต้องเคลื่อนที่นะครับ เพราะนั้นคือวง heal ของยาโอะตามไม่ทัน แต่ ถ้าเป็นของแคทย่าเนี่ย วง heal ของยาโอเนี่ยทำงานสบายมากนะครับ เรียกว่าปล่อย skill ของยาโอเสร็จปุ๊บ ตั้งป้อมปั๊บ นี่คือ น้องแทบจะเป็นอมตะ นะครับ นะเพราะว่ายาโอเนี่ย heal ค่อนข้างแรง นะอยู่แล้วนะครับ ส่วน support นะครับก็ใช้ได้หลายคนนะครับ จะเป็นเอ็นย่าก็ได้นะครับ จะเพิ่ม damage ธาตุไฟฟ้าให้ นะครับ หรือว่าจะเป็นเฟนนี นะครับ ในร่าง ประกายดาวนะครับสตาร์ชายนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ อาวุธนะครับ ลูกศรนะครับ ของหน้าไม้ของแคทย่าเนี่ยแรงมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเฟนนีร่างมงกุฎธรรมนะฮะมงกุฎกรรมตรงนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ เพิ่ม fire rate เข้าไปอีกนะครับ เพิ่ม fire rate เข้าไปอีกประมาณนี้นะครับ นะ เอามาให้ดูนะครับ เวลาจัดทีมคู่อันนี้ไว้เล่นโหมด ใต้ดินนะครับนะ ที่อยากให้ดูตรงนี้เพราะว่าอย่าง DPS Main DPS เรา2คนนี้นะฮะก็คือตัวของWednesday กับตัวของ Katya นะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องจัดทีมคู่นะครับ DPS วางไว้แล้วเป็น main 2คนเนี่ยก็ขาด healer นะครับ นะ ถ้าจะให้ match healer ผมก็จะแนะนำ match ประมาณนี้ก็คือ เอชเชลนะครับ ไป match อยู่กับ ตัวของ Wednesday นะครับ ส่วนแคทย่านะครับ ก็ใช้ยาโอะมา match นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเธออยู่นิ่งนะครับ เธอเป็น damage ประเภทอยู่กับที่ ส่วนเวนเดย์เป็น damage ประเภทเคลื่อนที่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือก็เลยเลือก healer ที่ค่อนข้างเหมาะสมกับรูปแบบนะการเล่นนะครับของ main DPS เรานะ ส่วนเฉินซิง4ดาวใช้ได้ไหมก็ใช้ได้กับทั้ง 2 กรณีสำหรับใครที่ไม่มีเอชเชลนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเอชเชลเป็นเฉินซิง เวลาไป match กับทีมของ เวนเดย์นะครับ แต่ว่าถ้าทีมของแคทย่านี่ก็ ยาโอะไปเลยฮะนะถ้าไม่มีเอชเชลนะ อันนี้ก็เป็นกรณีแบบว่าจัด 2 ทีมนะครับ เป็นไงฮะน้องแคทย่านะครับนะคอมเมนต์นะฮะก็คือว่าไปได้ทุกคอนเทนต์จริง ๆ นะครับ จะเล่นลุยด่านเก็บมอนหมู่ ก็เปลี่ยนกระสุนนะครับ จะยิงบอสนะยิงเดี่ยวนะครับ fire rate สูง damage แรงก็เปลี่ยนกระสุนเป็น normal นะครับ เอาไปลงตี้กับเพื่อนก็ไม่ติดนะครับโหเล่นมันนะครับสะใจนะครับทำ damage ให้ตี้ได้เป็นอย่างดี นะครับนะยิ่งได้หน้าไม้สีทองของน้องเขาเนี่ยโอ้ก็ยิ่งจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะฮะ นะ ก็เป็น main DPS อีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าเล่นง่ายเล่นได้แล้วก็ น่าปั้นด้วยนะครับ อยากแนะนำว่า ให้ปั้นนะ ก็ถ้าอนาคตยังไม่มี DPS ที่โหดกว่า แคทย่านะครับ นะ
ねえ、
ตอนนี้มีกัน2คนนะครับก็
仕事が終わったら飲みに行かない？
ผมแนะนำว่าถ้าเจอตู้
まさか
rerun ก็จัดไปสักหน่อยนะฮะ
私一人で行かせるつもり？
นะ ทำไว้เล่นได้ครับทำไว้เล่นได้ มองว่า skill แบบนี้ก็น่าจะยาวนะ เพราะว่าเล่นง่ายนะครับ อย่างที่บอกเล่นง่ายนะ เล่นกับคอนเทนต์ไหนก็ได้ได้หมดเลย นะครับ เล่นยิงบอสไปเล่นตี้กับเพื่อนนะครับ อีเวนต์ไหนก็ได้หมดนะ ก็ฝากน้องเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะฮะ นะ ชุดก็ ค่อนข้างแรงนะครับพอๆกับ damage ของน้องเขาเลย นะฮะ โอเคนะสำหรับ Valkyrie Name นะครับ ในคลิปนี้รีวิวน้องแคทย่านะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะ ใครมี คำถามเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปคอมเมนต์นะครับ มีคำแนะนำติชมนะ บางอย่างผมก็ รู้ไม่หมดนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะใครที่รู้มีข้อมูลก็มาแชร์กันได้ใต้คลิปนะฮะ หรือว่าจะฝากนะครับคำถามไว้ใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปตอบให้นะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับ Valkyrie Name Snowbreak Containment Zone นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ ขอให้สนุกกับ Snowbreak Containment Zone นะครับผม
なんちゃら部隊とか興味ないのよね。出て行った後で寂しくなったら電話ちょうだい。
สวัสดีครับ